LoongLaf สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม FIFA 23 นะครับ โดยเรายังคงอยู่ใน Player Mode กับลุงลาฟแล้วก็มาริโอลุยจินะครับ นักเตะชาวอิตาเลียนที่ย้ายข้ามฟากจากกัลโช่เซเรียอามาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราได้รับอีเมลจากมิสเตอร์แอโกซิมอนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนผู้เล่น ได้ส่งอีเมลมาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าค่าเหนื่อยของคุณเพิ่มขึ้น เราก็เลยมีพื้นที่ที่คุณจะมาลงทุนเผื่อคุณจะอยากได้รายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าโชคดีเมื่อเราลงทุนลงไปเราจะได้กำไรตอบแทนกลับมาเมื่อเวลาครบกำหนด แต่ถ้าเราซวยเราก็ขาดทุนเงินก็หายไป แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ แต่ว่าผมลงทีไรขาดทุนทุกทีก็เลย จะไม่ลงทุนมันละ ปล่อยมันไว้ ส่วนเงินเนี่ย ผมก็จะเอามาช้อปปิ้งเนี่ย สร้างโรงหนังในบ้าน ซื้ออุปกรณ์ในการฝึกซ้อมสร้างห้องเล่นเกมหรืออะไรก็ตาม ที่มันเพิ่ม status ให้กับ <coughs> ตัว personality point ของเรานะฮะ ให้ค่า memory ค่า heartbeat หรือแม้แต่ virtuoso ก็ตาม ผมจะเน้นตรงนี้มากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเอาเงินไปลงทุนแล้วมันขาดทุนเนี่ย มันไม่คุ้มค่านะครับสำหรับมาริโอลุจิเนี่ย เปิดตัวในศึกพรีเมียร์ลีกได้ค่อนข้างสวยหรูนะครับ ปรับตัวได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็เริ่มที่จะมีการแข่งบอลถ้วยขึ้นมาแล้วครับ โดยนัดแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือไปเยือนเอลลันโรดของลีดส์ยูไนเต็ด ตรงนี้ผมก็จะ quick sim ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ใช่เกมใหญ่อะไรมากมาย ไม่ใช่ถ้วยที่เน้นด้วย ก็ยิงไป 2 ประตูครับ เรตติ้ง 10 เต็มเลยทีเดียว ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับ แต่เอาจริงๆแล้วคือหลังจากที่ได้เล่นมาสักพักเนี่ย ตำแหน่งที่เราถูกจับไปเล่น พอย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะเป็นกองกลางเลย เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นแผนที่ไม่มี CAM หรือกองกลางตัวรุก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราเล่นตอนอยู่กับ AC milan ต้องปรับตัวพอสมควรครับ เพราะว่ามันจะต้องคอยวิ่งไล่แย่งบอล และนักเตะเราเนี่ยไม่ได้บิวมาเพื่อที่จะเล่นเกมรับขนาดนั้น การวิ่งไล่กลางสนามเนี่ยพอวิ่งมากๆท้ายเกม stamina หมดนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ทยอย up ครับ ทยอยปรับในเรื่องของ defense กับ stamina มากขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของค่าพลังเกมรุกเราอาจจะต้องลดบางส่วน อย่างเช่นการยิงประตูที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ย เพราะว่าเราถอยลงมานะ อาจจะไม่ได้ขึ้นไปด้านหน้า อาจจะไปเพิ่มส่วนของการจ่ายบอลแทน แล้วด้วยความที่ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมครับ ในที่สุดมาริโอลุจิก็ได้รับจดหมายเรียกให้ติดทีมชาติแล้วครับ นี่ครับ จดหมายจากผู้จัดการทีมสมาคม football อิตาลีนะครับ ส่งมาว่า เรามีความยินดีที่จะเชิญคุณให้ลงเล่นในนัดกระชับมิตรระหว่างอิตาลีกับอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวในนาม นักเตะทีมชาติขุนพลอัสซูรี่ครั้งแรกของมาริโอ ลุยจิเลยครับ หลังจากที่ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับสโมสรมาเป็นเวลา ฤดูกาลกว่าๆนะครับ ก็ในนัดแรกที่เราจะได้เริ่มเล่นเนี่ย จะเป็นการเจอกับขุนพลทีมฟ้าขาวครับอาร์เจนตินาในยุคใหม่ ซึ่ง นักเตะหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันแล้ว เช่นกันครับสำหรับอิตาลีนี่ครับมีข่าวพาดหัวข่าวนะครับ ในที่สุด ลุยจิในวัย 19 ปีก็จะได้ ลงรับใช้ชาติแล้วครับนี่ครับ โดยผู้จัดการทีมอิตาลีนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเจ้าหนุ่มริโอลุยจิเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งแล้ว แล้วก็หวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในทีมชาติ แล้ววันแข่งขันก็มาถึงแล้วครับ เป็นการพบกันใน ประเทศอาร์เจนตินานะครับ เจ้าบ้าน พบกับทีมเยือนอิตาลีครับ เราไปชมไฮไลท์ ของการแข่งขันคู่นี้กันได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศของสนามนะครับ ที่ลาบอมโบเนรานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อเมืองหรือชื่อสนาม นี่ครับบรรยากาศในสนามสีฟ้าขาวเต็มไปหมดครับ โดยวันนี้ Match Objective ครั้งแรกในทีมชาติของเราคือเล่นให้ได้ 7 เป็นอย่างต่ำยิงอย่างน้อย 1 ประตูจากนอกเขตโทษและ ตัดบอลได้ 3 ครั้งในเขตของคู่ต่อสู้นะครับ ก็ ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับวันนี้การตัดบอลนี่เราทำได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วในการ pressing ในแดนคู่ต่อสู้ แล้วก็การยิงในนอกกรอบเนี่ย เราก็ไม่ได้อัพมาทางด้านนั้น ก็หวังว่าจะมีลูกฟลุกครับ <laughs> ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นักเตะทั้งสองทีมก็ ยืนเคารพธงชาติกันอยู่ในสนามแล้วครับตอนนี้ แฟนๆฟ้าขาวอาร์เจนตินามากันเต็มสนามเลยทีเดียว นี่ครับ แทบจะไม่เห็นแฟนบอลชาวอัสซูรีเลยครับ สนามดู แปลกตาครับถ้าเทียบกับสนาม football อังกฤษที่เราคุ้นชินกัน นักกีฬาของทั้งสองทีมก็เริ่มเดินจับมือกันแล้วครับ <coughs> มีความพร้อมที่จะเริ่มเล่นกันแล้ว สำหรับวันนี้นี่ไม่มีผลการเล่นกับ football โลกหรือผลอื่นๆนะครับเป็นแค่ แมตช์อุ่นเครื่องเพียงแค่เท่านั้นนะ นี่ครับนักกีฬาขุนพลฟ้าขาวครับ ไม่คุ้นหน้าสักเท่าไหร่นะครับไม่มีเลโอเนลเมสซี่แล้ว ส่วนทางฝั่งอิตาลีก็เป็น ยุคใหม่เช่นกันครับนอกจากลอเรนโซ อินซินเย่กับ ดอนนารุมม่าแล้วก็ยังมีซัปโปคอสตาครับที่เป็น คนที่หน้าตาคุ้นๆนะฮะมีโจจินโญ่เช่นเคย เอาละครับ นักเตะทั้งสองทีมก็ พร้อมที่จะลงเล่นกันแล้ว อันนี้ตัวกราฟิก 11 ผู้เล่นตัวจริงนี่ไม่มีขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่า เพราะอะไรระบบของเกมอยู่ๆมันก็ตัดตรงนี้ไปก็ ไม่เป็นไรครับ อิตาลีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินบุกจากขวาไปซ้าย แล้วก็เป็นจังหวะที่บัสโตนี่ครับตัดบอลได้กลางสนามโตนาลีให้ลุยจีแทงลูกนี้สคามักก้าครับ อันนี้กองหน้าจาก เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคนนี้ ได้รับความไว้วางใจให้เป็น หัวหอกครับเบอร์หนึ่งของทีมชาติอิตาลีในชุดยุคใหม่นี้ อายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นครับจานลูก้าสกามาก้า รูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวครับวิ่งสอดขึ้นมาลูกนี้นี่รับบอลจากมาริโอลุยจิแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับอิตาลีนำ1-0แล้วก็มาอีกแล้วครับลุยจิอีกแล้วเล่นกับอินซินเย่สคามาก้ากลับมาที่มาริโอลุยจิ ออกทางซ้ายซัปปากอตตาแต่งง่ายๆเรียบร้อยครับโอ้โหปีกตัวเก่าครับลอเรนโซอินซินเย่ครับตอนนี้ไปเล่นอยู่กับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ ปีกร่างเล็กนะครับวัย 35 ปีเข้าไปแล้วครับ โอ้โห tap in ง่ายๆครับลูกนี้ซัปปาคอต้าจ่ายมานี่เหมาะเจาะจริงๆ เสียบโคนเสาเข้าไปเลยครับลูกนี้เฉียบขาด อิตาลีนำ 2-0 แล้วครับ แล้วก็มาอีกแล้วครับโปลิตาโน่จ่ายให้สคามาก้าลูกนี้โดนตัดไปได้ เล่นกันอยู่ในแนวรับครับเซเนซี่ บาเลดี้เอาละครับจ่ายพลาดสคามาก้าตัดได้อีกแล้วกระชากเข้ามาแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ3-0 อันนี้เป็นความผิดพลาดของแนวรับอาร์เจนตินานะครับ เล่นบอลในแนวรับไม่ละเอียด จ่ายพลาดสคามาก้านี่ฉกไปยิงง่ายๆเลย ถึงจะตัวใหญ่แต่มีความเร็วครับ พอได้บอลก็ไม่มีใครตามทันแล้ว กระชากขึ้นมาแล้วก็ยิงเสียบมุมเข้าไปเลยผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ครับแบบนี้ ได้ยืนมองแล้วครับขาตายไปเรียบร้อยแล้วก็จบครึ่งแรกครับอิตาลีนำอาร์เจนตินา3-0 จากจาลูก้าสกามาก้าและลอเรนโซอินเซเย่ มาเริ่มกันในครึ่งหลังครับ อิตาลียังคงทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องครับมาริโอลุจิแทงมาให้อินซิเย่ลูกนี้ออกทางซ้ายแล้วตบกลับเข้ามาสกามาก้าเป็นแฮตทริกครับโอ้ ร้อนแรงจริงๆครับโอ้หนุ่มน้อยหัวขาวครับชาวอิตาลีหัวหอกเบอร์ 9 คนใหม่ฮะ ถึงจะตัวสูงแต่วันนี้ไม่มีลูกโหม่งเลยครับเป็นแฮตทริกจากการใช้เท้าเล่นล้วนๆนะครับอินซิเย่ปาดเข้ามานี่เข้าฮอส โอ้โหลูกแบบนี้นี่นึกถึงพวก จะ ฟิลิปโปอินซากี้เลยนะครับกองหน้าที่เติมขึ้นมาเข้าฮอสได้ค่อนข้างดีอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ อาร์เจนตินายุคใหม่พังไม่เป็นท่าเลยครับ 4-0 แล้วครับอิตาลีนำแล้วมาลูกนี้ครับ คาลาเบรียลุยจิพลิกหลบลุยจิยิงเลยลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ โอ้ปั่นนอกเขตลูกนี้ไม่มีใครคิดว่าจะยิงล่ะครับ โรลุยจิดึงหลบแล้วก็มองเห็นช่องครับดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับดึงหลบกองหลังแล้วแต่งเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วปั่นเลยครับ โอ้บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสวยจริงๆครับโอ้ เปิดตัวในนามทีมชาตินัดแรกได้อย่างยอดเยี่ยมครับ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ อิตาลีถล่มเจ้าบ้านอาร์เจนตินาไปได้5-0เป็นการเปิดตัวในนามทีมชาติที่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเจ้าหนูมาริโอลุยจิที่ค่อยๆเติบโตในเส้นทางนัก football เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสะใจครับ สำหรับฟอร์มการเล่นในวันนี้ของมาริโอลุยจินี่เรตติ้งอยู่ที่ 8.6 ครับทำไป1ประตู1แอสซิสต์ผ่านบอลสำเร็จ 14 ครั้งและวิ่ง 15.4 กิโลเมตรครับแล้วเราจะข้ามไปที่ช่วงเดือนธันวาคมกันเลยครับสำหรับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้เชลซีนำเป็นอันดับ 1 ครับลิเวอร์พูลอันดับ 2 แข่ง 17 นัดมี 39 คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียเชลซีดีกว่า 1 ประตูครับอันดับ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนในโซนตกชั้นก็อย่างที่เห็นครับบอร์นมัธเชฟฟิลด์แล้วก็สโต๊กต้องหนีตายกัน ในนัดต่อไปครับจะเป็นการพบกันของหงแดงลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนนะครับ ก็เป็นศึกชิงตำแหน่งจ่าฝูงแล้วครับทั้งสองทีมคะแนนเท่ากันอยู่ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านก็หวังที่จะเก็บ 3 แต้มจากผู้มาเยือนเชลซีให้ได้ครับ เพื่อชิงความได้เปรียบในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เชลซีเองก็ มาในชุดเต็มนะครับจัดหนักจัดเต็มกันมาเลย หวังอยากจะอย่างน้อยมีแบ่งแต้ม1คะแนนออกไปจากทีมแอนฟิลด์ให้ได้ก็
The Reds line up as follows.
ถ่ายทอดสดจากแอนฟิลด์ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามากันเต็มสนามเลย
Number 66.
สำหรับเป้าหมายการเล่นในวันนี้ครับ match rating ขั้นต่ำ 7.5 intercept บอลให้ได้ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำ1ประตูหรือ1 assist
Fabinho. Number 8.
ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้เชลซีเนี่ย ไม่ใช่ทีมที่จะเล่นด้วยได้ง่ายๆ นักเตะนี่ ถือว่า ครบครันครับ World Class ทั้งทีมเช่นกัน ที่เห็นนั่นก็ริสเจมส์กับเบนชีเวลครับ นักกีฬาก็เริ่มเดินจับมือกันครับ เตียโกซินวานี่ยังเล่นอยู่นะครับ ยังไม่ retire ริสเจมส์ครับเบนชีเวล บากาโยโก้เป็นตัวจริงครับ เช่นเดียวจอร์จินโย ไกฮาเวส คอนเนอร์ กาลาเกอร์ โรเมลู ลูกากู และ นิโคโล ซานิโอโลครับสำหรับเชลซีลิเวอร์พูลก็มาชุดเดิมครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงมีอลิซงเบเกอร์ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบร์ตสัน เซนเตอร์แบ็กคู่เป็นเวอร์จิลฟันไดกับเอดามิลิเตาแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ส่วนกองกลาง 3 คนก็มาริโอลุยจิ ฟาบินโย จูดเบลลิงแฮม และแนวรุกมีลุยส์ดิอาส ดิโอโกโจตาและโมซาลาครับ ทั้งสองทีมนี่ หวังว่าจะเก็บแต้มกันให้ได้นะครับ เกมใกล้เริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับอลิซงเบเกอร์ โรเมลูลูกากูครับ กลับมาเล่นให้กับเชลซีอีกครั้ง หลังจากถูกปล่อยยืมให้กับอินเตอร์ milan ในฤดูกาลที่แล้ว ซานิโอโลก็พัฒนาจากตัวสำรองขึ้นมาเป็นหัวหอกครับ หลังจากซื้อมาจาก หมาป่าโรม่าครับ เชลซีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ บุกจากซ้ายไปขวาลิเวอร์พูลครับขึ้นมาจังหวะนี้หลุยส์ดิอาสเล่นกับโจต้า โจต้าแทงทะลุเลยครับ หลุยจีขึ้นมาแล้ว หลุยจีกระชากเข้ามาแล้วดีด้วยซ้าย โอ้เมนดี้ยังเหนียวอยู่ครับ เอดูอาร์เมนดี้ เชลซีขึ้นมาบ้างคราวนี้เป็นโรเมลูลูกากูครับหลุดออกมากระชากมาแล้วอลิซงเบเกอร์ยังเร็วครับโอ้โห ตัดสินใจได้ดี ลูกากูที่เข้าเขตโทษแล้วแต่ช้าไป แล้วก็หมดครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่ทำอะไรกันไม่ได้ เกมส่วนใหญ่นี่อยู่กันตรงกลางสนามครับ ไม่ค่อยมีโอกาสไปถึงประตูของฝั่งตรงข้ามกันสักเท่าไหร่ฮะกองกลางแน่นกันทั้งคู่ครับจ่อกันไม่เข้า แล้วก็ครึ่งหลังมาเป็นจังหวะของเชลซีซานิโอโลจ่ายต่อให้ราฮิมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงยึกยักแล้วจ่ายต่อลูกากูยิงลูกนี้อลิซงยังเหนียวครับ
Substitution for Chelsea.
โอ้โห มาอีกแล้วโอบาเมยองโอบาเมยองให้มาสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงล็อกหลบแล้วกลับมาที่โอบาเมยองครับจอร์จินโญ่จ่ายต่อลูกากูซัดลูกนี้ก็ยังเหนียวอีกครับโอ้โหอลิซงวันนี้งานชุกเลย แล้วก็จบเกมครับ0-0แบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับเชลซีเป็นฝ่ายที่น่าจะพอใจกับผลนี้มากกว่าครับเพราะว่าเป็นผู้มาเยือน ลิเวอร์พูลนี่หวังจะเก็บ3แต้มไม่ได้แต่ทำไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงวันที่1มกราคมครับก็เริ่มปีใหม่ เรามาดูกันครับหลังจาก football พรีเมียร์ลีกผ่านมาได้ครึ่งฤดูกาล ตารางคะแนนในตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูกัน ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงแทนครับหลังจากนัดเชลซีได้เตะมาต่ออีก 2-3 นัดครับ ขึ้นไปอยู่เป็นจ่าฝูงครับมี 47 คะแนนจาก 21 เกมคะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นมาอยู่ที่ 2 แทนส่วนเชลซีเนี่ยตกไปอยู่อันดับ 3 ใน football ทีมชาติครับ อิตาลีนี่อยู่อันดับ 2 ในรอบแบ่งกลุ่ม football ยูโรนะครับ ผลงานส่วนตัวจนถึงปัจจุบันนี้ของมาริโอลุยจินะครับ ลงเล่นไปทั้งหมดนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ2ฤดูกาลที่อยู่กับทั้ง AC milan แล้วก็ลิเวอร์พูลนี่ ตอนนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 73 นัดชนะ 53 เสมอ 16 แพ้ 4 ครับยิงไป 31 ลูกแล้วก็ 38 แอสซิสต์ยังไม่เคยมีใบเหลืองและใบแดง ค่าเหนื่อย 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และตอนนี้ค่าตัวตามราคาตลาดอยู่ที่135 ล้านปอนด์ครับ สำหรับ episode นี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับลุงลาฟไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ